どうだったとか悔しいไปแมงโก้เหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปค่ะ
โอเคこれで、おいで。
行くよ。
これだよ。
下がる感じで。はい。いきます。いいですか。
いやー、美味しかったですね。フカヒレ。いや、どう？
すごい、増えてない、増えてない。
わかんない。รอบหน้าต้องชนะให้ได้ครับ次は絶対勝ちましょうね。
ครับเดินไปเลยซ้ายมือเลยครับ
続いてのお店をですね、今向かってるところですけど、次はね、
ไม่これ
ちょっと有利なんじゃないかなって思います。
にしてもさ、ちょっと待って、にしてもよ、後ろさ、振り返るとさ、これ大丈夫？大名行列ですか？
すごいぞ。
ไม่ขึ้นกลับไปไหนไม่ขึ้น
ไม่ใช่ทีมงานเดี๋ยวเด็กกล้องก็เดินได้
อ๋อกล้องตัดเลยครับ
กล้องก็เดินได้กล้องก็เดินได้ เราอย่าเบียดเข้าไปแบบนั้นสิครับ
これは
เราล่ามเราเข้ามา
เพิ่งครับอย่าเพิ่งครับเดี๋ยวเข้ากล้องครับครับ
まあそうだよね。
すごい。
さんはスーパースターなわけですよ。本来待ち受けとかすることも
今回じゃありがたいね。
すごいありがたいこと。なかなかなんか俺らも錯覚しちゃうね、この
เพราะฉะนั้นเราเองก็เลยโดน
俺らじゃないんだよ。
ไม่ตามพวกเรา
見たことありますか？僕らのファンに警備員さんがついてるからね。
一回さ、みんなにさ、ちょっと投げキスしてみたら。
警備員さん。
やってごらん。この人気はもしかしたら通じかもしれないから。
知れない。一回投げキスしてもらっていい？ちょっとやってもらっていいか。
แต่ว่าให้ส่งจูบให้นิดนึงจะได้รู้ว่าใครเป็นแฟนคลับใคร
イエーイ。
ไม่
มาเสียหน่อย
เออ
どこに
嘘でしょ。
日本まで飛んでったな。
เปิดหน้าเปิดหน้าเลยเอาหน้าไปเลยเดินเลยครับเดินก่อนเดินก่อนเดิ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 นเลยครับเดินก่อนลงมาได้ลงก่อนเอาไปอยู่หลังกล้อง
ครับตอนนี้ออกไปเลยนะครับ
นี่เดินก่อนนะครับทุกคนเดินก่อนนะครับเดินก่อนเลยครับเดินหน้าก่อนเลยครับ
เดินไปได้เดินไปได้ เดินได้
เดินหน้าก่อนนะครับเชิญครับโทษทีครับ โทษทีนะครับ ระวังระวังไม่ได้กล้องไว กล้องเดินไว กล้องเดินไว
เดี๋ยวน้องระวังอ้วน
เดินได้
เอาเดินไปก่อนเลยนะครับ
ขวาขวา เดินเลยครับเดินเลยครับ
ออกด้านข้างเลยครับขยายออกไปเลยครับ
หลังไม่ต้องเบียดขนาดนั้นนะครับหลัง โทษนะครับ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 
มือถือห้ามใช่ไหมกระเป๋าตังค์เอาไปเลย
だってみんなさ、白百合見つけたって言ってさ、アップとかするでしょ。横に俺たちいたらさ、
ถ้าไม่เราอยู่
自動的にこれ
ทุกคนรู้จัก
ね、
そうだよね。
それ人気にあやかっちゃうよね。
これ吉原の計画以外でまさかのいい計画じゃないこれ。
すごいいいよ。むしろこれ勝負なしでやってもらっていいのかな。
イエーイ。 One, two, boys and men, clap!
よし、オッケー。よし、ありがとうございます。ありがとうございます。
ให้เดินข้างล่างเลย
わかりました。
ออกมาด้านนี้เลยครับด้านนี้เลยครับด้านนี้เลยครับลงล่างเลยฮะลงล่างเลยครับ อย่ามุดนี้ครับ ลงเลยเลยครับเออ
これですよ。
マンゴー。
お店の名前はマンゴータンゴです。
マンゴータンゴ。
どうぞ。
よいしょ。
はい、OK です。ありがとうございます。店内入ります。